ครับผมทดสอบจุฬา ร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับผมนี่ ให้น้องวุ้นถึง ถึงฝั่งนี้ ถึงสนูหน่อย ทดสอบกันนะครับวันนี้ลมโอเคเลย ลมดีลมดี ตัวนี้สวย ไหนหันมาหน่อยดิ โอ้โห สวยสวยเดี๋ยวไปเทสกันเลยขึ้นมาขึ้นโอ้โห ไป ผู้ช่วยเจ็บ <laughs> ไปพี่น้องปุดไปปล่อยตรงนู้น ไปใกล้ ไม่ไกลไม่ไกล เดี๋ยวผมจะเป็นคนไปปล่อย น้องวุ้นจะเป็นคนแลนนะครับผม ขึ้นแล้วนะครับนี่ ว้าว ปล่อยทางนี้มันจะบ่เสี่ยง ต้นไม้นะครับผม ยับ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยค่ารักค่ารัก เป้าอยากขึ้นแล้วด้วยนี่ เป้าอยากขึ้นพอตาย ฮึบฮึบ รถไถมาเห็นอย่างบ่มี เดี๋ยวผมจะปล่อยตรงนี้นะครับ คันเทน่า ไป เบาหัวนะพี่น้องเบาหัว เบาหัวแต่ว่าขึ้นอยู่ครับ เดี๋ยวปรับหัวหน่อยนึงผม เบาหัวนะครับผมเดี๋ยว ผมขยับสนูขึ้นไปอีกนี่ สุดเลย ถ้าเบิ้งจะเป็นไง ปล่อยเบิ้งครับบาทนี้ เออ เออ ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง อุ้ย ดูล่มไม่ไหวครับผม สำหรับวาล์วตัวนี้ ลมแรงเกินไป เดี๋ยวขยับหัวขึ้นอีกครับผม ขยับหัวขึ้นไปอีก เอา จบข่าวครับพี่น้อง จบข่าวครับ จบเกมครับผม เกมครับตัวนี้ ไปต่อไม่ได้แล้ว นี่ครับผม เกมเรียบร้อย เลยแล้วครับผมบ่ได้ครับตัวนี้ครับ ต้องไปหาโอ้ย <laughs> หักเลยบาท ต้องไปหาตัวใหม่มาเปลี่ยนครับผม นี่ เรียบร้อยจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้นะครับ ขาหัก เดี๋ยว เปลี่ยนขาใหม่ครับผม สิ้นสุดการเทสนะครับตัวนี้ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ บาดเจ็บหนัก จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับตัวนี้ หักเรียบร้อยนะครับขาหักเรียบร้อย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ จบเกมจบเกม เกมแล้วครับ ไปพี่น้อง ไม่ได้เล่นดอกมันนี่เกม หาสอบวาว